สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่อง ซ่อนแผนร้ายชิงบัลลังก์รัก เป็นของสำนักพิมพ์แจ่มใสนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ออกมาด้วยกันทั้งหมด สอง เล่มนะ แต่ว่ามันมีจำนวนทั้งหมด หก เล่มจบนะครับ ราคาปกจะอยู่ที่เล่มละ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับผม ซึ่งสำหรับเรื่องซ่อนแผนร้ายชิงบัลลังก์รักเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่มีชื่อว่าอวี่ฉือเฟยเอี้ยน หรืออี้ฉือเฟยเอี้ยนนะครับผมถ้าออกเสียงผิดนี่ต้องขออภัยด้วย เธอเป็นบุตรสาวของแม่ทัพราชวงศ์เก่า แล้วราชวงศ์เก่าล่มสลายมีราชวงศ์ใหม่โผล่ขึ้นมา แล้วเธอก็ไปอยู่ที่กองทัพกบฏประมาณสักห้าปีใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็ได้กลับมาที่เมืองหลวง ในยามที่เธอกลับมาอยู่ที่เมืองหลวงเธอก็มาอยู่กับลุงของเธอ ซึ่งเป็นอดีตโง่ซึ่งตกต่ำเป็นคนที่ต้องเอาของเก่าในตระกูลไปขาย เพื่อที่จะมาจุนเจือชีวิตในครอบครัวพูดง่ายๆคือกำลังตกอับ ในวันหนึ่งที่เธอตามลุงออกไปเพื่อที่จะเอาของไปขายใช่ไหมเป็นแจกัน ปรากฏว่ามันมีม้าตัวหนึ่งวิ่งผ่านมาทำให้ลุงเธอเผลอทำแจกันตกแตก ซึ่งคนที่ขี่ม้าก็คือพระเอกของเรื่องฮั่วอวินฉิงนะครับ หรือ
เซียวอ๋องบุตรชายคนที่สองของฮ่องเต้
ซึ่งพอเขาเห็นนางเอกปุ๊บเขาก็จำได้ปั๊บนะ ก็มีการพูดคุยมีการชดเชยเงินไป ซึ่งในตอนแรกนางเอกก็คิดว่าเธอคงจะใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติสุข แต่ที่ไหนได้วันต่อมาปรากฏว่าเธอโดนเขาตามตัวไปเพื่อซ่อมแจกันที่แตก พอนางเอกไปก็จะมีการเล่นหมากล้อมด้วย ซึ่งตอนนั้นนางเอกก็คิดว่าเธอสามารถเล่นชนะอีกฝ่ายได้ก็เลยไม่สนใจอะไร แล้วทีเนี้ยวันต่อมานางเอกก็เอาผ้าที่ปักไปขาย ซึ่งผ้าปักเนี่ยครับเป็นผ้าที่เธอลอกเลียนแบบมาจากลายที่เธอรู้จักจากพวกต่างแดน มันก็เลยทำให้เป็นลายใหม่ใช่ไหมเธอก็ไปขายได้ราคาแพง ถึงแม้ว่าจะปักหวยก็ตาม มันก็เลยทำให้พระเอกรับรู้ใช่ไหมก็มาซื้อผ้าปักนี้ไป เธอก็เลยมีเงินทุน มีเงินทุนไปตั้งร้านโจ๊ก พระเอกก็มากินโจ๊ก แต่ทีนี้เองมันจะมีพี่ชายของพระเอกนะครับ ซึ่งเป็นองค์ชายใหญ่หรือเป็นรัชทายาท คนคนนี้เขาก็คิดว่าพระเอกสนใจตัวน้องสาวของนางเอก ซึ่งเป็นลูกของลุง มันก็เลยทำให้องค์รัชทายาทซึ่งเป็นพี่ชายคนโตนะที่ต้องการฉุดขาพระเอกซึ่งเป็นคนที่รบเก่งช่วยพ่อในการรวบรวมแผ่นดิน โดยการไปบอกพี่ชายของว่าที่คู่มั่นพระเอก เพื่อให้มาจัดการกับตัวน้องสาวของนางเอก มันก็เลยทำให้ตัวน้องสาวของนางเอกโดนจับเข้าคุก นางเอกที่เป็นคนธรรมดาไม่สามารถช่วยเหลือน้องสาวตัวเองได้ ก็เลยต้องไปขอร้องพระเอก ก็เลยเข้าทางพระเอก เพราะว่าตอนที่นางเอกไปขอร้องพระเอกใช่ไหมพระเอกก็แซงว่ากำลังรักษาบาดแผลจากอาการพิษที่โดนอยู่ จากสมัยที่เขาเคยไปปราบกบฏ ซึ่งกลุ่มกบฏเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของนางเอกนะ มันก็เลยทำให้นางเอกเห็นว่าพระเอกเนี่ยโดนพิษที่เป็นกามตายด้าน ก็เลยคิดว่าเขาคงไม่ทำอะไรเธอ ปรากฏว่าพระเอกก็ออกหน้าให้จริง มันก็เลยทำให้เรื่องนี้รู้ไปถึงฮ่องเต้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยว่าที่คู่มั่นของพระเอกนะ เป็นลูกของลุง ซึ่งเป็นพี่ของแม่ซึ่งเป็นฮองเฮา มันก็เลยทำให้มีเรื่อง พระเอกก็เลยไปสวมรอยว่าเนี่ยเขารักนางเอกนะ อะไรประมาณนี้เป็นผู้หญิงในฝันเขา มันก็เลยทำให้นางเอกตกกระไดพลอยโจรกลายไปเป็นชายารองของพระเอก ซึ่งนางเอกก็ไม่สามารถปฏิเสธได้
เพราะนางเอกที่ไปขอให้พระเอกยกเลิกก็มีการท้าพนันแข่งหมากล้อมกัน ปรากฏว่านางเอกแพ้ก็เลยต้องยอมแต่งงานเป็นชายารองพระเอก
ซึ่งสาเหตุที่นางเอกยอมแต่งงานก็คือหนึ่งเพราะไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะเป็นพระราชโองการของฮ่องเต้กับสองคิดว่าพระเอกเป็นพวกเสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็เลยคิดว่าแต่งงานไปก็คงไม่เป็นไรหรอกแต่ที่ไหนได้พอหลังจากนางเอกแต่งงานไปใช่ไหมมันก็จะมีฉากเหตุการณ์หลายฉากเหตุการณ์ที่ทำให้รู้ว่าพระเอกไม่ใช่เป็นพวกกามไต่ด้ามจนสุดท้ายมันจะมีการพลาดล่าสัตว์ของพวกอ๋องหรือพวกฮ่องเต้ให้แม่นางเอกก็ต้องไปอยู่ตำหนักเดียวกับพระเอกแล้วก็เจอพระเอกวางยาชาแล้วก็มีอะไรกันนะครับผมไอ้ต้องบอกก่อนนะว่านางเอกมีอะไรกับพระเอกครั้งแรกไม่ได้เต็มใจนะแต่สุดท้ายมันก็จะมีหัวหน้ากบฏซึ่งเป็นอดีตคนรักของนางเอกเนี่ยมาหาซึ่งก็จะมาหานางเอกตั้งแต่ก่อนที่นางเอกแต่งงานแล้ววันแต่งงานก็มาเพื่อที่จะช่วงชิงนางเอกมันก็เลยทำให้อดีตคนรักของนางเอกซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้ากบฏที่ตั้งตัวเป็นท่านอ๋องจากแดนเหนือนะ รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วนะพระเอกทราบความลับของนางเอกตั้งนานแล้วทราบว่านางเอกเป็นกุนซือของฝ่ายกบฏ รู้ว่านางเอกเป็นผู้หญิงต้องการจะจับนางเอกตั้งหลายรอบเพียงแต่ว่าอดีตคนรักขัดขวางได้เพียงแต่พอนางเอกผิดใจหนีกลับมาใช่ไหมเขาไม่สามารถขัดขวางได้ มันก็เลยทำให้นางเอกต้องกลายเป็นเมียพระเอกแล้วก็แต่งงานกับพระเอกไปเสียตัวให้พระเอกด้วย เขาก็ยังไม่ละความพยายามนะครับก็จะมีหลายรอบเนี่ยพยายามมาชิงตัวนางเอกแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะพระเอกกันได้ตลอด ซึ่งในตอนนี้เองมันก็จะมีการช่วงชิงอำนาจเกิดขึ้นก็คือองค์รัชทายาทไม่ไว้ใจพระเอกประกอบกับพระเอกไปทำให้ลุงของตนเองซึ่งมีพี่เป็นฮองเฮาแล้วเป็นคนที่สนับสนุนฮ่องเต้ให้สามารถครองแผ่นดินได้ก็คือมีการสนับสนุนทรัพย์สินมีการสนับสนุนเสบียงจนกระทั่งตั้งราชวงศ์ได้กลายเป็นขุนนางใหญ่ในราชวงศ์ใช่ไหมมันก็เลยทำให้พระเอกนะโดนลดความสำคัญลง ประกอบกับฮ่องเต้ก็ไม่ไว้ใจพระเอกด้วยเพราะพระเอกเป็นคนที่รบเก่งแผ่นดินกว่าครึ่งของอาณาจักรเนี้ยพระเอกเป็นคนตีชิงมามันก็เลยทำให้ฮ่องเต้นะส่งพระเอกไปทางแดนใต้ ซึ่งทางแดนใต้มันก็จะมีอ๋องอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นอ๋องที่รู้แล้วว่าไม่สามารถรบสู้กับอาณาจักรของพระเอกได้ก็เลยยอมสวามิภักดิ์แต่จริงๆแล้วอ๋องคนนี้ต้องการที่จะสนวนกำลังไว้ต้องการที่จะรอโอกาสเพื่อจะชิงความเป็นใหญ่อีกครั้งหนึ่งซึ่งเวลาในตอนนี้มันก็ผ่านไปห้าปีแล้วหลังจากที่ราชวงศ์ใหม่ก่อตั้งขึ้นมามันเป็นเวลาที่อ๋องทางแดนใต้คนนี้สามารถรวบรวมกำลังได้ระดับหนึ่งแล้วขยายอิทธิพลได้แล้วพูดง่ายๆคือเขารอเวลาอีกนิดเดียวเขาก็จะสามารถสุกงอมที่สามารถช่วงชิงแผ่นดินได้แล้ว แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเกลือทางแดนใต้เนี่ยมันจะขาดแคลนเรื่องเกลือทำเกลือยังไงก็ไม่รุ่ง ตัวของพระเอกก็เลยต้องมารับผิดชอบดูแลเกลือที่แดนใต้พูดง่ายๆคือมาจัดระเบียบกองทัพอะไรพวกนี้ด้วยคือมาคานอำนาจของทางแดนใต้เพราะเกลือในแผ่นดินนี้ครับมันก็โดนลุงของพระเอกเนี่ยเป็นคนผูกขาดอยู่มันก็เลยทำให้พระเอกลงมาที่แดนใต้มางัดข้อกับอ๋องแดนใต้ซึ่งอ๋องแดนใต้ใช่ไหมก็พยายามจะกันท่าพระเอกนะครับไม่ให้มีอำนาจรัชทายาทก็พยายามกันท่าพระเอกอีกมันก็เลยทำให้ทั้งสองคนนี้พยายามสมคบกันรัชทายาทก็พยายามจะยืมมืออ๋องแดนใต้ฆ่าพระเอกอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยทำให้นางเอกติดร่างแหมาด้วยเนื้อเรื่องในสองเล่มนี้มันก็จบประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องซ่อนแผนร้ายชิงบัลลังก์รัก สำหรับเรื่องซ่อนแผนร้ายชิงบัลลังก์รักนะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่จากผลงานเขียนของ
คนเขียนเรื่อง
ซ่อนรักชายาลับต้องบอกก่อนนะว่าที่ว่ามันเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีพล็อตคล้ายๆกันก็คือนางเอกเคยอยู่ในกลุ่มกบฏรักกับหัวหน้ากลุ่มกบฏสุดท้ายมาได้กับพระเอกที่เป็นอ๋องเหมือนกันเลยนะเพียงแต่ว่านางเอกในเรื่องนี้ไม่ได้ความจำเสื่อมแบบในเรื่องที่แล้วไม่ได้โดนหลอกมันจะเป็นพล็อตเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าถึงแม้มันจะเป็นพล็อตเดียวกันแต่ว่ามันมีรายละเอียดมีความแตกต่างให้เห็นพูดง่ายคือในเรื่องมันจะคล้ายกันยืมเค้าโครงเรื่องมาเพียงแต่ว่ามันก็จะมีความสนุกมีความแตกต่างตัวละครมีบุคลิกนิสัยที่แตกต่างกันถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือพระเอกในเรื่องนี้ใช่ไหมจะฉลาดกว่าไหวหยางอ๋องในเรื่องที่แล้วนางเอกในเรื่องนี้จะโง่กว่าลีเมียนถังในเรื่องที่แล้วพูดง่ายๆคือจะมีการ drop scale ลง ส่วนที่ว่ามันฉลาดกว่ายังไงนะครับต้องบอกก่อนว่าพระเอกในเรื่องนี้นะเป็นคนที่รู้ตัวตนของนางเอกตั้งแต่ต้นรู้ว่านางเอกไปเป็นกุนซือให้ทัพกบฏรู้ว่าเป็นหญิงสาววางแผนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหลอกลวงนางเอกทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะครอบครองนางเอกตั้งแต่สมัยก่อนยันปัจจุบันจนสุดท้ายเขาสามารถแต่งนางเอกมาเป็นเมียบังคับให้นางเอกสมยอมเป็นเมียเขาได้ ในช่วงแรกนางเอกที่โดนแต่งงานใช่ไหมก็คิดว่าใช้ชีวิตไปวันละกันถึงเวลาก็ปลีกตัวไปแต่พระเอกก็สามารถทำให้เธอตระหนักรู้ถึงหน้าที่ของตนเองทำให้เธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเหมือนสมัยที่อยู่ช่วยกองทัพบกในการวางแผนการรบอันนี้นี่คือพระเอกแน่นอนว่าพระเอกนะถึงแม้ว่าจะดุร้ายถึงแม้ว่าจะใช้กำลังปลุกปล้ำนางเอกอะไรก็ตามแต่เขารักนางเอกจริงนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังได้แค่ร่างกายของนางเอกอยู่มันก็ต้องรอในช่วงเวลาที่เขาได้หัวใจนางเอกด้วยอันนี้นี่คือลักษณะของพระเอกในเวลาเดียวกันนางเอกในเรื่องนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะเก่งอุบายทางการทหารแต่การอ่านคนอะไรเนี่ยเธอไม่เป็นเลยมันเลยทำให้เธอหลงกลพระเอกได้อย่างง่ายดายเห็นพระเอกเดินหมากล้อมไม่เก่งเธอก็ไปเดินหมากล้อมแข่งกับพระเอกจนสุดท้ายแพ้พระเอกต้องรับปากแต่งงานเห็นพระเอกแกล้งทำเป็นโดนพิษไร้สมรรถภาพทางเพศเธอคิดว่าพระเอกปลอดภัยเป็นผู้ชายที่ไม่สามารถสู้ได้เธอก็เลยยอมแต่งงานแต่สุดท้ายก็ต้องเสร็จพระเอกอันนี้มันเป็นลักษณะนิสัยของนางเอกที่ drop จากเรื่องที่แล้วที่เธอไม่สามารถอ่านใจคนไม่สามารถอ่านกลอุบายในใจคนได้เกมทางการเมืองไม่มีมันเลยทำให้เธอเสียเปรียบถ้าเป็นหลิวเมียนถังในเรื่องซ่อนรักชายยาลับใช่ไหมเธอจะเก่งกาจทั้งด้านการต่อสู้ด้านการค้าและการอ่านใจคนแต่นางเอกในเรื่องนี้จะเก่งกาจแค่กลอุบายเท่านั้นวรยุทธ์ก็ไม่มีด้วยมันเลยทำให้เธอ drop ลงมากลายเป็นนางเอกที่ต้องให้พระเอกปกป้องดูแลมากกว่าอันนี้มันก็จะเป็นความแตกต่างกันนะครับมันเลยทำให้มีความสนุกมีรสชาติที่แตกต่างกันไปไม่ได้ถือว่าก๊อปมาร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับว่าเอาเหล้าเก่ามาเขย่าในขวดใหม่ให้มันรสชาติแตกต่างขึ้นมีการบ่มเพาะขึ้นมันทำให้เราเห็นถึงแนวทางที่แตกต่างกัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นพล็อตเดียวกันแต่ว่ารายละเอียดและเนื้อเรื่องปลีกย่อยมันแตกต่างกันเป็นต้นไม้เดียวกันเป็นดอกกุหลาบเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละสีมีกลิ่นหอมมีอะไรแตกต่างกันมันเลยทำให้เรื่องนี้มันมีความสนุกมีความน่าสนใจถึงแม้ว่าคนเขียนจะเป็นคนเดียวกันแต่เราได้เห็นจินตนาการอีกด้านหนึ่งของคนเขียนที่ไม่ได้กล่าวถึงในเรื่องที่แล้วมาผลิดอกออกผลในเรื่องนี้แทน มันเลยทำให้เรื่องนี้ครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสนุกมีความน่าสนใจในการอ่าน และนอกจากนี้นะ มันยังมีการชิงบัลลังก์ซึ่งการชิงบัลลังก์นี้แม่มันใช้ยุคสมัยที่เราอาจจะคุ้นเคยกันนะครับผมก็คือยุคสมัยของราชวงศ์ถัง ต้องบอกก่อนนะครับว่าใช้เป็นแม่แบบไม่ได้เป็นราชวงศ์ถังจริงๆนะ ก็คือพล็อตของราชวงศ์ถังมา พระเอกเป็นเหมือนกับหลี่เซี่ยวหมิงที่ต้องมีเรื่องกับพี่ชายกับพ่อตนเองในการช่วงชิงอำนาจ ตัวพ่อก็เป็นเหมือนหลี่เหยียนที่โดนลูกชายบังคับให้ก่อกบฏ อันนี้มันก็จะคล้ายกันเลยพูดง่ายๆคือมันเป็นการยืมพล็อตการก่อตั้งราชวงศ์ถังมาใช้ พระเอกมีปัญหากับพี่ชายที่เป็นรัชทายาทเพียงแต่จะมีจุดแตกต่างกันนิดนึง คือน้องชายคนที่สามนะครับผมจะเข้าข้างพระเอกไม่ได้เข้าข้างรัชทายาทอันนี้เป็นจุดแตกต่างกันนิดนึง มันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันมีความสนุกและมีความแตกต่างนิดนึงนะ ซึ่งบทสรุปหรือฉากจบเนี่ยเราจะพอเดาได้ คิดว่าพระเอกจะมีเป้าหมายคือการเป็นฮ่องเต้แน่นอน แต่จะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่ายังไม่รู้ เพราะผลงานเก่าๆจากนักเขียนท่านนี้ที่เคยอ่านมาใช่ไหมตัวของพระเอกเนี่ยจะค่อยๆเข้าใกล้ตำแหน่งฮ่องเต้เข้าไปเรื่อย อย่างเรื่องที่แล้วก็คือเรื่องหอมเกษาให้แม่ตัวของพระเอกเนี่ยก็เป็นรัชทายาทแล้วอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันจะค่อยๆเข้าใกล้ตำแหน่งของฮ่องเต้ไปเรื่อย ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะจบที่พระเอกได้เป็นฮ่องเต้หรือเปล่านะ อันนี้คือเป็นพล็อตของเรื่อง มันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันมีความสนุกมีความน่าสนใจสำนวนภาษาที่สำนักพิมพ์แจ่มใสแปลมา มันเป็นมาตรฐานของยุคนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการอ่านมันเนี่ยไม่มีปัญหา การบรรยายพวกนี้ใครที่เคยชอบหอมเกษามา เคยชอบซ่อนรักชายารักมา เคยชอบซ่อนกลิ่นมา ผมว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับนักเขียนท่านนี้ เพียงแต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นมุกที่ซ้ำนิดนึง อาจจะ drop ๆในช่วงแรกนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่เคยอ่านมาหรือไม่คิดอะไรมาก ผมก็ว่าเรื่องนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านสนุกอ่านเพลิดเพลินนะครับ rank ที่ผมให้นะ ผมให้ rank S เลยนะครับผมสำหรับเรื่องซ่อนแผนรักชิงบัลลังก์ลับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผม สวัสดีครับ สำหรับเรื่องซ่อนแผนร้ายชิงบัลลังก์รักใช่ไหมถือว่าเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ มันจะมีพล็อตคล้ายๆกับเรื่องซ่อนรักชายาลับ
นางเอกอยู่ในกลุ่มกบฏ
มีคนรักที่เป็นหัวหน้ากลุ่มกบฏพระเอกเป็นท่านอ๋องรบกันวางแผนต่อสู้กันจนสุดท้ายพระเอกรักนางเอก ช่วงชิงตัวนางเอกมาพล็อตมันจะคล้ายๆกันเลยทำให้ทั้งคู่แต่งงานกัน แล้วก็ร่วมมือกันในการช่วงชิงแผ่นดินนะครับผมมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มีความสนุกมีความน่าสนใจ ใครที่ชอบเรื่องในแนวนี้มานะครับผมว่ามีหวังแน่นอน ถึงแม้ว่ามันจะคล้ายกับซ่อนรักชายารักก็ตาม แต่มันก็เป็นแค่พล็อตเพราะว่าตัวละครอุปนิสัยของพระเอกนางเอกมันมีความแตกต่างกัน มันมีสถานการณ์ที่แตกต่างกัน มันเลยทำให้ทั้งสองเรื่องนี้นะครับผมถึงแม้จะเป็นพล็อตเดียวกัน แต่มีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกัน มันจึงทำให้เราสามารถอ่านได้อย่างสนุกสนาน รับรู้สิ่งใหม่ได้ เพียงแต่ต้องทำใจนิดนึงพล็อตมันซ้ำนิดนึง แต่ถ้าไม่ติดตรงนั้นถือว่าไม่มีปัญหา ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านสนุกและน่าติดตามนะครับผม ขอบคุณนะครับ